สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ กับดิฉันเมธินีกิรติกรกิจโสพล วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการลุงแจ่มออนแอร์เราจะพูดถึงในเรื่องของโรคหัวใจนะคะ เป็นถือได้ว่าโรคหัวใจเนี่ยนะคะ เป็นโรคหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนไทยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่า เราจะแก้ไขหรือว่าหาทางออกรวมไปถึงรักษาโรคนี้ได้อย่างไรให้ทันท่วงที วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับทางตัวแทนของทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามเทพารักษ์นะคะ ในการดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันรวมไปถึงช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีที่เป็นโรคหัวใจนี่แหละค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะจากทั้งสามท่านนะคะ เริ่มต้นจากทางขวามือของดิฉันก่อนนะคะ ท่านนายแพทย์กิติกรวิชัยเรืองธรรมนะคะ อายุรแพทย์โรคหัวใจนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านถัดมานะคะ ข้างๆของดิฉันนะคะ ท่านคุณสุภาพซิมฉัตรนะคะ หัวหน้าแผนก ฉุกเฉินห้องฉุกเฉินนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านถัดไปนะคะ ท่านสุดท้ายนะคะ คุณจิตติยาปาไทยผู้จัดการศูนย์ประสานงานโรคหัวใจนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะมาจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามนะคะเทพารักษ์ใกล้ๆตึกเนชั่นนี่เองนะคะแต่ว่านี่แหละค่ะ
ครับ ครับผม
เรื่องของโรคหัวใจที่อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าโอ้โหเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของการเสียชีวิตของคนไทย ถือได้ว่าเราเองเนี่ยต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของโรคนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาให้ทันท่วงทีนี่แหละ แต่เดี๋ยวเราจะไปก่อนที่เราจะมาพูดคุยกับทางทั้งสามท่านนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของวิธีการดูแลคนไข้บนรถฉุกเฉิน หรือว่ารถ ambulance นี่แหละว่าจะมีวิธีการยังไงให้ในการป้องกันรวมไปถึงขั้นตอนต่างๆที่โรงพยาบาลปฏิบัติต่อๆกันมานี่จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ
ตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างคะตอนนี้
ตัวนี้เป็นเครื่องช่วยหายใจชนิด transfer สำหรับเคลื่อนย้ายคนไข้บนรถ ambulance นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติดีเหมือนเครื่องช่วยหายใจที่เราอยู่ตามแผนก unit หนักของคนไข้ พวก ไอ ซี ยู ซี ซี ยู หรือหอผู้ป่วยหนักทั่วไปอะค่ะ ตัวนี้ข้อดีของมันคือฟังก์ชันการทำงานเนี่ยใกล้เคียงกับเครื่องช่วยหายใจชนิดที่อยู่บนหอผู้ป่วยมากอะค่ะ
อืม
ค่ะก็ตัวนี้เราซื้อเราเราเรานำมาเพื่อจะให้ไว้เคลื่อนย้ายคนไข้ที่อยู่ในช่วงระหว่างไปรับคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจที่อยู่บนรถ ambulance นะคะ คนไข้ก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นขณะเคลื่อนย้ายอะค่ะ
ค่ะแล้วหมายถึงว่ารถ
ค่ะ
ambulance ทุกคันของที่นี่คือจะต้องมีเครื่องนี้ติดไปด้วยไหมคะ
ถ้ากรณีที่คนไข้เราทราบแน่ชัดว่าคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเครื่องนี้จะติดไปกับรถ ambulance ด้วยทุกครั้งอะค่ะค่ะ
มีประโยชน์มากยังไงคะในกรณีที่เอ่อถ้าเกิดว่าบางคันที่ไม่มีแล้วมีความจำเป็นต้องใช้อะค่ะความจำเป็นต้องใช้
ความจำเป็นถามว่ามีมากไหมก็มีมากเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวแทนของเครื่องที่เป็นเครื่องใหญ่ที่ช่วยสำหรับการหายใจของคนไข้เลยถามว่าถ้าในรถ ambulance เนี่ยที่เรารู้ว่าคนไข้ใส่ท่อแล้วไม่มีเครื่องพวกนี้ช่วยเนี่ยความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าการใช้ตัวแอมบูเนี่ยซึ่งบีบเนี่ยในขณะเคลื่อนย้ายเนี่ยจะไม่ปลอดภัยเท่ากับเรามีเครื่องให้กับคนไข้เนี่ยค่ะค่ะ
อย่างในรถนี้ล่ะคะอุปกรณ์ที่ใช้นี่อำนวยความสะดวกยังไงบ้างให้กับคนไข้คะ
ก็ในในรถเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวมอนิเตอร์ อี เค จี นะคะซึ่งจะอยู่ประจำในรถ ambulance ของเราทุกคันอยู่แล้ว
ค่ะ
ในตัวมอนิเตอร์ อี เค จี เนี่ยค่ะก็จะมีเครื่องที่เขาเรียกว่า defibrillator คือเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจเนี่ยอยู่ด้วยทุกคันเมื่อมีการเรียกขอความช่วยเหลือจากเบอร์จากคนไข้ต่างๆที่โทรเข้ามาหาเราเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของเราจะนำรถพร้อมกับอุปกรณ์เหล่านี้ออกไปรับคนไข้ณจุดเกิดเหตุเมื่อไปถึงเนี่ยถ้าคนไข้มีภาวะที่หัวใจหยุดเต้นหมดสติเนี่ยพยาบาลของเราก็จะทำการติดดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจถ้าพบว่าคนไข้หมดสติหรือหัวใจหยุดเต้นเนี่ยก็จะมีการช็อกหัวใจโดย พยาบาลเจ้าหน้าที่แพทย์ที่มีความชำนาญทางการใช้เครื่องช็อกหัวใจเพื่อช่วยชีวิตณจุดเกิดเหตุได้เลยทันทีค่ะค่ะ
อืม ถือว่าแบบว่าสามารถช่วยชีวิตได้ในวินาทีนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเครื่องตัวนี้ไม่ได้อยู่ในรถ ambulance จะต้องเอาคนไข้นำมาถึงโรงพยาบาลมาที่ห้องฉุกเฉินถึงจะสามารถช็อกหัวใจช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยเราพบว่ามันสายเกินไปคนไข้มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็ช่วยไม่ทัน
อืม
นะคะ เครื่องตัวนี้ก็เลยได้พัฒนาขึ้นมาจาก ด้วยนโยบายเชิงบริหารของผอ.โรงพยาบาลเราเล็งเห็นความสำคัญของการที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยณที่เกิดเหตุเพื่อให้เขาได้สามารถรอดชีวิตได้มากขึ้นเนี่ยค่ะก็เลยนำเครื่องตัวนี้เข้ามาอยู่ในรถประจำในรถ
ค่ะ
ambulance ทุกคันนะคะ
อ๋อเหรอคะแล้วตอนนี้ก็คือมีจากการที่เอาเครื่องนี้มาใช้เนี่ยเห็นผลไหมคะว่ามันสามารถที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทันท่วงทีมาแล้วหลายกรณีด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ก็ก็อย่างอย่างที่ได้ทราบทราบกันจากข่าวทั่วไปอะไรเงี้ยผอ.โรงพยาบาลอดีตผอ.บ้างหรือว่าผอ.โรงพยาบาลต่างๆบ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถึงแม้อย่างที่ล่าสุดเนี่ยในรัฐสภาที่มีรัฐมนตรีหัวใจวายคือเราไม่มีเครื่องช็อคตัวเนี้ยอยู่อยู่ที่สำนักงานจะต้องพาคนป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านั่นก็คือมันช้าเกินไปจนได้มีนโยบายที่ว่าอาจจะซื้อเครื่องเหล่านี้ติดไว้ที่สำนักงานของรัฐมนตรีอะไรหรือเปล่าตอนนั้นที่เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งค่ะตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่สามารถที่จะช่วยได้แล้วก็จะมีบางรุ่นที่สามารถให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยติดในสำนักงานในบ้านนะคะถ้าเป็นในประเทศต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะเป็นเครื่องที่นำเข้าหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ เครื่องส่วนใหญ่พวกนี้เป็นเครื่องที่นำเข้าค่ะจะมีตัว ใหญ่ตัวเล็กก็แตกต่างกันไปตามฟังก์ชันการทำทำงานนะคะ
แล้วความพิเศษของรถของเรานี่ก็คือเอ่อนอกจากเครื่องตัวนี้แล้วมีอะไรอีกไหมคะพี่
พวกตัวนี้ก็จะมีในรถ ambulance ทุกคันเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์การช่วยเหลือชีวิตพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่ท่อช่วยหายใจ การปั๊มหัวใจหรือแม้คนไข้ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่เฉพาะโรคหัวใจเนี่ยเราก็จะมีตัวที่ช่วยเหลือ support มีแทงออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในรถอุปกรณ์พร้อมช่วยชีวิตพร้อมอะค่ะ
ค่ะคือแค่แบบว่ากดหมายเลขด่วนของเราเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถคันนี้ก็จะไปถึงแล้วก็สามารถที่จะช่วยชีวิต
นำคน ค่ะช่วยชีวิตได้เลยถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำคนไข้กลับมาในระบบโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะของรถฉุกเฉินหรือว่ารถ ambulance ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามเนี่ยครบครันไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยกันในการบรรเทาเบาบางอาการของผู้ป่วยลงได้รวมไปถึงรักษาชีวิตของผู้ป่วยนะคะและเครื่องที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทางสกู๊ปนะคะก็อยู่ข้างหน้าดิฉันแล้วรวมไปถึงอยู่ข้างหน้าคุณหมอนี่แหละค่ะเป็นตัวนี้เองนะคุณหมอเขาเรียกว่าเป็นเครื่องอย่างหนึ่งที่จะอยู่ในเครื่อง ambulance เอออยู่ในรถ ambulance ก็คือจะประจำอยู่เลยเครื่องตัวนี้นี่คือจะสามารถช่วยเหลือในการสภาวะที่ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในขั้นที่ฉุกเฉินมากๆแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดเรามองกันในในแง่ของอุปกรณ์เจ้าตัวนี้เนี่ยเราเราเราเรียกเครื่องตัวนี้ว่าอะไรคะคุณหมอ
เอ่อเครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้เรียกว่าเครื่องเป็นเครื่องมอนิเตอร์คลื่นหัวใจนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีคลื่นหัวใจที่ผิดปกตินะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยจะมีอ่าสามารถชาร์จไฟฟ้าได้ครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
ฮะแล้วก็จะสามารถช่วยกู้ชีวิตได้ทันที
คือตัวนี้คือจะประจำอยู่ในรถอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะพอเราได้รับแจ้งมา
คือ ครับ
ก็ไปเลยแล้วก็ตัวนี้นี่คือก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์อาการของผู้ป่วยณเวลานั้นเป็นยังไงบ้างก็เราจะประเมินกันอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
อ๋อแล้ววิธีการขั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เอ่อเดี๋ยววิธีการขั้นตอนที่เดี๋ยวจะมีคนเรียนต่อทีนะ
ให้ทางเอาเป็นว่าให้ทางคุณสุภาพนะคะ
ครับ
ท่านหัวหน้าแผนกห้องฉุกเฉินเนี่ยลองลองทำให้เราดูสักนิดนึงว่ากรณีการใช้เครื่องหรือว่าการที่จะนำมาไปช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะลองลองสาธิตดูให้ดูนิดนึงนะคะก็ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะ เราจะมีไปมอนิเตอร์อย่างที่พูดว่าอยู่ในรถ ambulance ของเราอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาไปรับคนไข้เนี่ยเราจะมีระบบ
ค่ะ
สามจี ที่ช่วยอยู่แล้ว เราจะมีคุณหมอเข้าถึงเราตลอดอยู่แล้ว
ใช้ระบบ สามจี ด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ เครื่องนี้สามารถติดต่อระบบ สามจี ได้ โดยการที่เราไปถึงบ้านคนไข้
ค่ะ
หรือในสำนักงานอะไรก็แล้วแต่ เราจะมีสายมอนิเตอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสายมอนิเตอร์ อันนี้เราเปรียบกับคนไข้นะคะ เราไปถึงคนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถติดได้เลย แล้วคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือเรียกว่า อี เค จี นะคะ จะปรากฏบนหน้าจอ
ค่ะ
ของเครื่องนี้
เราเปิดเครื่องแล้วโชว์เลยได้ไหมคะดิฉันดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นนะคะว่าโอ้โห
ได้ค่ะ เปิดเครื่องแล้วโชว์ได้นะคะ
โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามเนี่ยมีเทคโนโลยีแบบนี้ที่นำออกมาใช้นะคะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าใครอาจจะบางทีอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรคหัวใจเนี่ยโอ้โหอายุของคนที่เป็นตอนนี้เนี่ยเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะบางทีเรานึกถึงว่าโรคหัวใจนะคะคุณผู้ชมบางทีนึกสภาพว่าอาจจะเป็นคนที่อายุแก่ๆไปอายุมากๆแล้วแต่ตอนนี้นี่ความระดับของอายุเองเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลงเรื่อยๆใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อืมสถานการณ์นี้
ถ้าเราติดเรื่องคลื่นไฟฟ้าหัวใจเรียบร้อยแล้วจะโชว์แล้วคุณหมอเห็นแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณหมอถ้าเกิดคนไข้อาการแย่หรือว่าต้องเป็นต้องกระตุกหัวใจ
อืม
ช่วย เราก็จะมีเครื่องมือตัวนี้
ค่ะ
สำหรับช็อตไฟฟ้า เราก็จะเปิดโหมดเครื่องได้เลยไปที่โหมด
อ๋อค่ะ
defib ค่ะคุณหมอจะออเดอร์ได้เลยว่า defib กี่จูลร้อยจูลห้าสิบจูลค่ะ เราก็สามารถทำในรถได้เลยทำหัตถการในรถ
ค่ะ คือคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลถูกต้อง